สำบายดีพ่อแม่พี่น้อง <coughs> สุผู้สุคนนะ มื้อนี้ตาแว่นสิไปดำนาซอยอ้ายทา จริงแล้วตาแว่นก็ยังบ่ทันได้แล้ว แต่ว่าของอ้ายทามันยังเหลือหลาย ก็เลยไปซอยอ้ายทาก่อน เนี่ย ของตาแว่นก็ยัง ยังหลาย ทั้งนาทั้งเฮือนก็ยังบ่ได้ดำ แต่ว่าทั้งทั้งลุ่มแล้วหมดแล้ว เหลือแต่ของน้อง เหลือนาอยู่สี่ไร่ห้าไร่ อันนี้ของตาแว่น สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดไร่ อยู่นี่เหลือแปดไร่เนาะ แถวโนนธาตุนี่ ไปดำนาซอยทามันดำผายใหญ่เนาะ ผายมันสิใหญ่ ก็เลยให้ไปดำซอยซะก่อน เพราะว่าของลาวยังหลาย เพิ่นเฮ็ดนาสองทุ่งเนาะเพิ่นเฮ็ดนาของเพิ่นแหน่แล้วก็ของของลุงเนาะ ลุงเพิ่นบ่ได้เฮ็ด เพิ่นก็เลยเฮ็ดเอา โอ้ ผายผู้ลิบหลีเลย ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน ผิดพลาดหม้องใด ตาแว่นกะถ่าย ช่วงนี้กะเร่งเนาะ เร่งดำไร่ดำนาให้มันแล้ว โอ้ลิบหลีเลยอ่ะ อยู่ลุ่ม ไปมอไซค์อยู่เนาะ ไปดำนาซอยทา น้ำหลาย ฝนบ่ตกก็ได้ ฮู้ เหลียวไปคือสิหลายคนอยู่ แม่นเป็นสิบพู้นบ่ เนี่ยของตาแว่นเหลือส่ำนี้ เหลือนาห้าไร่ แต่ก็ไปซอยทาก่อน ตะเวนไถไว้เลย เรือบ่หลาย กับเรือทั้งพูนทั้งเฮือน ยังบ่ได้ไปดำ ก็เลยมาลงแขกไอ้ดำหน้า พี่โพเซนเนาะ ของพี่โพเซน อันนี้ของตะเวน ตะเวนดำแล้วพาย พายค่ะบ่ใหญ่ปานใดเนาะ พายสองเสา แล้วก็ขึ้นไปโน่นโน่นเขาแล้วเลย ไปซ้ำเอามื้อเช้านี่พี่น้องโน่น นี่ ตาเว้นยังบ่ทันแล้วแต่ว่ามาซอยพี่โพเซนก่อนเนาะพี่น้อง เมื่อกี้ตาแว่นย่างขึ้นไปเอา เอ็ม พี สาม เปิดว่าพ่อหนึ่งนาทีซ้ำมาดังกอกวากแบตเตอรี่หมด โอ้ย มันบอกให้น้องชายบอกให้ขึ้นไปเอา แบตเตอรี่เป็นบริษัท ยังว่า ย่างกลับไปกลับมาอยู่ หน้ายังบ่ได้สักกกอยู่นี่ แม่พี่น้อง โอ้ ก็หลายคนอยู่ได้ล่ะ นะ สักคนเลยนะสิบสิบปลายคนนะพี่น้อง อ่า เพิ่นเร่งอยากให้มัน เลี้ยวนี่เนาะให้พายนี่ มันใหญ่พี่น้องมัน ยังเต้งอยู่ถ้าดำผู้เดียวสองคนนี่ห้วย
นิดนึง
เลี้ยวไปเลี้ยวไปเลี้ยวมายังคิดจิรีเลี้ยวไปเลี้ยวมาคิดจิรีนี่ห้วย ย่างไปย่างมันเลยนี่พี่น้อง แต่ทั้งนั้นยังบ่ทันได้จำเจ็บแอว
ผูกใช้หางรถไถไปโลด
ว่าสิเร่งมันแล้วพายเนาะพี่น้องบ่ฮู้ว่ามันสิแล้วบ่ อ่ะเนาะ
มีมีนะ
ไปดำนาก่อนพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นสิ ให้ ลงแขกดำหน้า ประมาณสิบปลายคนเนาะ อ่ะ พี่น้องแป๊บเดียว สิสีแล้วเลยพาย ยังบ่ทันแล้วหรอกยังหลาย สักคนเลย ห้า เจ็ด สิบ สิบสามสิบสี่ สิบสี่คนพี่น้อง ลงแขกดำหน้า เจ้าดำหน้าพี่น้อง ตาเว่นกะสีนั่ง ตาเว่นนี่ตาเว่นมักนั่งจังซี่แหละ ตาเว่นตาเว่น ตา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 เว่นเอา น้ำก้อนพี่น้องน้ำก้อนใส่ ใส่น้ำก่อน ใส่น้ำให้ เห็นแล้วเนาะใส่น้ำให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นที่มาดำนา
ให้วันละสองซาว
ขออนุญาตแป๊บหนึ่งพี่น้อง
ก็สี่สิบบาท สองซาว เอาใส่ไว้ใส่ไว้ เอาเลย
โอ้ยหาเว้ยใส่
เหลือสองสิบบัดนี้
ใส่กับเฮียพี่น้อง
น้ำแข็งเฮียอีก สองสิบบัดนี้
โอ้เอาใส่ในมือ ตะแว่นกับมือกับเลอะเนาะ
ตัวผมรถ
กินกระแซบคือเก่าหั่นแหละใส่ลงไปนี่ เอาใส่ใส่ใส่ ลมพี่น้อง ขาดทะลุเบิ่งแน่น่ะโอ้ดินติด
จะตายน้ำเป็นปุ่มเลยเนาะ
รถ ดินไปน้ำตีนอุ้ยลุยอุ้ยลุยอยู่น่ะ หนักแห้งพี่น้องมันลมเนาะ คนขาด คนขาดนี่โอ้ เศร้าแงบๆพุ่นแหละ พี่โบเซ่นเนาะ เพิ่นกำลังขาดอยู่ บ่ได้ไถเด้นั่นน่ะ ไถแต่หุดอย่างเดียว ตอนดำบ่ได้ไถเลยขาดเอาเลย มันลม
ของแท้
มันลมพี่น้อง ดินติด
เอาแล้วเฮียอีก
ดินติดไอ้ ล่อไปลุยลุยอ่ะ
ขอ กินมันดูโอ้ยเปื้อนแท้จอก
น้ำพี่น้องน้ำกิน
เย็นแล้วบ่
เอาก็ไอ้น้ำแข็งใส่ นี่แหละ ดำหน้าเนาะ สิบกว่าคนบ่ฮอดเช้าซ้ำ ถ้าใจอยากได้อยู่สามสิบคนแต่บ่ได้พี่น้อง
โอ้ยกูเป็นเรื่องไม่จะพอ
บ่บ่แม่นบ่แม่นของตาแว่นได้ของพี่พี่โบเซน ของตาแว่นเหลืออยู่ประมาณอีกสาม สามเสาเนาะ ใกล้สิแล้วจักแล้วหรือสิบ่แล้วแหละ
อีกสองเศร้าก็แล้วแล้วของตาแวดเนี่ย
ตาแว่น ไปเรื่อยๆตาแว่น
อืม
กินน้ำก่อนเย็นๆเนาะ น้ำก้อนเอาน้ำก้อนใส่ ว้าเย็นชื่นใจพี่น้องเอ้ย แต่ดีพี่น้องมื้อนี้บ่แดดไหมโอ้ดี ฮะ บ่แดด ปกติมันสิแดดเปรี้ยงเลย
ก่อนไหน
มึง มันลมเนาะ ขาดยาก
ตอนแรกกระหังแล้วเนาะ
โอ้ยพี่น้องมัวแต่ถ่ายคลิปมึงไงกดน้ำก็ล้นแก้วล้นจอก
โอ้กดทีมน้ำเห็นว่าได้น้ำเย็นเลยกะ
ตาย อืม
ถ้าแต่ว่า
อ่าพี่น้องเนาะขออนุญาตดำหน้าก่อนเดี๋ยวเจ้าสิหายหัวซะ ตามกันหลายคนสิว่าบักห่านี่มันนั่งถ่ายคลิปอยู่ว่าซั่น อ่าพี่น้องขอจบคลิปไอ้ เท่านี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ แต่แว่นกับสีลงดำหน้า ซอยกระเจ้าพี่น้อง เนี่ยพี่น้องเอ้ยชีวิต ไอ้ สวรรค์บ้านหน้าเนาะ มีแต่ทงหน้ามองไปทางไหนก็มีแต่ทงหน้า มื้อนี้บ่แดดเย็นสบายลงวีวีเลย ขอจบคลิปไว้เท่านี้เนาะพี่น้องเนาะขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งสำบายดีบ๊ายบาย
ไปเฮ้ย
แล้วเนาะพี่น้องเนาะ
แล้วพี่น้องแล้วแล้ว
พายนี่แล้ว ขึ้นเนาะ นี่ก็ขึ้นพักกินข้าว จนแล้ว
มันบ่เก่งเท่าคนนะไงทำได้กัน ดำเป็นโทงยังดำมาแล้วภาษาสำนิ
อืม
เนี่ยพี่ซัง
เขาย่านที่มันพันใหญ่เนาะ เห็นเห็นเห็นใหญ่แน่ละย่านแล้วไอ้มันมันขั้นดำสองสามคนน่ะ มันดำจำแล้วจำอีกยังอยู่คือเก่านะ ถ้าดำหลายคนน่ะมันไป เร็ว เร็วยามใดบ่ฮู้เมื่อได้ดำหลายคน เพื่อสิสุดหน้าหนึ่งไปฮอดไสแล้ว <coughs> ก็สิบสี่สิบห้าคน ดับหน้าของพี่โพเซนอันนี้ก็ขึ้นอันนี้ขึ้นพัก พักกินข้าวเที่ยง แล้วก็ลงมาใหม่ผู้ใดบ่อยากลงบ่ต้องลง <laughs> ตาแว่นนี่
แต่แว่นสิลงมาอยู่ดอก
เออ ตาแว่นนี่จักจังไดเด้อพี่น้องเอ้ย นะ กะ ที่แรกว่าที่คิดว่าสิบ่แล้วนะนี่พี่น้อง
ค่อยคิดว่าพอแล้วค่อยก็ว่า
บัดดำ บัดดำผัด
ว่าได้ไหน
ที่แรกที่แรกเฮาก็ว่าบ่สิบ่แล้วได้ บัดดำแล้วผัดคือยังว่าเพื่อสิแล้วหนานึงไปฮอดแต่มันหลายคนนะพี่น้องเนาะเออ แต่ดำพายผัดเร็วอยู่ได้ดำพายอ่ะ อืม มันแบบไป ดำที่แรกคิดว่าแต่แว่นว่ามันสิบ่แล้ว สี่คนสิบห้าคนเนาะพี่น้อง กะมันมัน มันใหญ่ ใหญ่กะ ประมาณซ้ำนี่
มาว่าอยู่ว่าเรื่องนะทำร้ายบ่นะ เออมาว่าอย่างแล้ว แต่เอาลงมาตื้อไม่เรามาแค้นไม่ เออกันนั่นแหละแต่
มืออื่นกะสีลุยของ ของตัวเองเนาะพี่น้อง
เสือไผใส่แดงๆอยู่คุณนะ
เกิบบ่บุญ
บ่ได้เสือนะ
เพราะว่าของตาแว่นก็ยังบ่แล้วดี
เขากาดย่อย มันก็บ่พอจะให้เนาะ
ไป มื้ออื่น มื้ออื่นก็สีดำของตาแว่น นี่เนาะพี่น้อง เหลืออยู่หาให้มองนี่ เหลือหาให้ ไถไว้แหละสองให้เหลือให้หนึ่ง อันนี้ขนาดสิประมาณเศร้าหนึ่งเนาะเศร้าหนึ่งขนาดสีแล้ว แห้ง หามาข้อไม่กินนะ บอก แห้งหามาข้อ
เช็ดแบบบ่พ่อ
มาข้อมากินพี่น้อง พักเที่ยงเนาะ
ตาหาโมงแล้ว
กินส้ม อันนี้ก็สิย่างพูดแล้วพี่น้องเอ้ยย่างขึ้นเฮือน ดำหน้าไม่เมื่อยย่างขึ้นไปอีก ประมาณครึ่งกิโลเนาะ ขา ลอยอ่ะ ฮะแม่น เพิ่นว่าไอ้ดำหน้ายังบ่เมื่อยเท่าย่างว่าซั่น แต่มันเมื่อยเด้พี่น้องเวลาดำหน้ามาเนาะ ขาขาเหยียบขี้ตมลงไปก็ทกขึ้นมาก็พอแห้งเลย พอดีย่างขึ้นไปอีกพุ่นพี่น้องเฮ็ดจิ้มริมอยู่
หรือว่าไม่ต่อแล้ว
แม่พาใช้เผามาเผามา
ดำหน้าแล้วก็กินข้าวนะพี่น้อง
เออ คอยบ่ได้ คอยบ่ได้หาเอาเลยเด้
กินข้าว
เจ้าจะมาถ่ายคอยได้บ่วัน
เพิ่งเพิ่งเพิ่งไอ้เพิ่งกินข้าวดำหน้าแล้วนี่นี่นี่
เอา ดิม
ดำหน้าแล้วขึ้นมาก็กินข้าวนะพี่น้อง เดี๋ยว หิวข้าวแห้งตะเวนนะไปตะไอ้ไปจำไอ้
กินก่อน ทำไม่สมแต่ว่า
ตาไม่สมพี่น้อง
แต่แว่นนั่นแหละบ่แล้วซ้ำหน้าให้ใหญ่นะกินข้าวก้อนหมู
อืมกินข้าวหิวพี่น้องเอ้ย
ใช้พวกอันแม่อีนั่นน่ะ คือห้องยากไอ้รู้แต่มันบ่อยากเข้าบ่เดี๋ยวนี้
ทีนี้ก็ตะ
กูตัดเบิดผ้านึงเลยไหนนี่
ตาแว่นก็สิกินแน่นอนที่เพิ่นเนี่ยมันมันสิหมดแหละเดี๋ยวตาแว่นสิบ่ได้กินพี่น้อง ตาแว่นกินข้าวก่อน
มามา
ขออนุญาตเด้อพี่น้องเนาะพี่น้อง
เขากินแล้วบ่พวกนะเขากินไปแล้ว
พ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน กินข้าวเนาะกินข้าวนำกันเนาะ
กินได้ได้เมื่อสู้อีพ่อได้มืออีพ่อมา
อ่ะเปิดเปิดเบิ่งเปิดเบิ่ง นี่ ตับบักหุ่งกับต้มไก่
ตะเวนก็มันยังเสีย
พี่น้องมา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 สุขุสุขคนเด้อกินข้าวเนาะ
ตะเวน